ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมจุดผ่อนปรนเล็กๆนะครับ ที่บ้านนาข่าปากหมันด่านซ้ายของจังหวัดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดผ่อนปรน สองฝากฝั่งระหว่างไทยลาวนะครับ เป็นจุดที่ข้ามกันไปข้ามกันมาระหว่างสองหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเดิมทีนั้นก็ เคยเป็นหมู่บ้านเดียวกันเนาะก่อนจะมาแบ่งแยกด้วยแม่น้ำเหืองตรงนี้นะครับ ที่ไหลผ่านออกมาตรงนี้นะครับ น้ำเหืองนี้ก็ ไหลลงมาตั้งแต่นู่นแล้วครับนายแห้วลงมานะครับ ผ่านจุด ตรงนี้บ้านนาข่านะครับ แล้วก็ไหลย้อนกลับไปเข้าไปตรง ท่าลี่เข้าไปทางออกทางปากห้วย ไปจบที่เชียงคานนะครับ ตรงสกายวอล์กตรงนั้นเนาะ ตรงแม่น้ำเหืองตรงนี้นะครับสองฝากฝั่งนี้ก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าแล้วก็เรื่องน่าติดตามอีกเยอะแยะมากมายนะครับนิ่งนี้ในฤดูน้ำหลากเนี่ยตรงนี้สะพานที่ชาวบ้านก็ช่วยกันทำขึ้นมา มันก็จะพังทลายลงไปนะครับ ด้วยแรงของแรงน้ำเนาะ ทีนี้การข้ามไปข้ามมาในระหว่างน้ำหลากเนี่ยเขาก็จะใช้เรือเล็กๆนะครับ ข้าม สองไปสองฝากฝั่งตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำมาค้าขายกันวันที่ทีมงานเราไปวันนั้นก็ไปเจอ เพื่อนบ้านสองฝากฝั่งกำลังที่สั่งซื้อสินค้ากันอยู่เนาะเราก็เลยไปร่วมแจมสั่งกับเขาด้วยนะครับ วันนั้นก็สั่งไปสินค้านิยมก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันอยู่เนาะสำหรับเบยลาวก็ เป็นอะไรที่เป็นยอดนิยมสำหรับบ้านเราแล้วก็ เป็น น้ำขาวนะครับนะสินค้าที่เราพูดได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะสั่งซื้อจากฝั่งทางนู้น เพราะราคาก็จะถูกกว่าทางฝั่งบ้านเรานั่นเองนะครับ เพราะเป็นราคามิตรภาพซึ่ง ทางศุลกากรอนุญาตให้ถือได้นะครับ บุคคลหนึ่งก็มีจำนวนจำกัดนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเมื่อคุณยายนะครับที่เป็น สินค้าจากฝั่งนู้นเนี่ยแกก็เป็นร้านค้าฝั่งทางนู้นแหละนะครับ อายุแกก็70กว่าแล้วนะครับ ถามแกแกก็ เอาเรือเล็กของแกนี่แหละนะครับ ข้ามแม่น้ำมานะครับ ซึ่งวันที่ทีมงานเราไปนั้นน้ำก็ไม่ถึงกับแรงมากนะครับ ไม่เหมือนกับช่วงฝนตกหนักๆนั้นน้ำก็จะแรงกว่านี้นะครับ ซึ่งทำให้สะพานที่สร้างเอาไว้ตรงช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันก็จะขาดหายไปพร้อมกับน้ำนะครับ ก็หลังจากที่เราได้สินค้าแล้วก็เฝ้าดูแกอยู่ว่าดูที่แกจะข้ามไปยังไง แล้วก็จะถ่อเรือข้ามไปยังไงนะครับนั่นเนี่ยคือถ้าเรามองไปฝั่งนู้นนะครับ นั่นคือร้านค้ากับโรงเรียนนะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ใกล้กัน อันนี้เป็นชายแดนเล็กๆนะครับ เป็นชายแดนที่ เขาเรียกว่าเป็นจุดผ่อนปรนที่น่ารักมากเลยนะครับ ตะโกนคุยกันได้อะไรได้นะครับ ซึ่งคนสองฝากฝั่งเขาก็ คุ้นชินกันประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้า เราต่างถิ่นหรือว่าต่างจังหวัดหรือว่ามาจากทางไกลก็จะตื่นเต้นดูวิถีชีวิตนะครับ หลังจากที่แก ตั้งหลัก แล้วแกก็จะออกเรืออย่างนี้นะครับ มีไม้ไผ่ลำหนึ่งแกก็จะ ถ่อดันไปตามน้ำนะครับ ทวนน้ำไปก่อน ทวนขึ้นไปนะครับเนี่ยแกก็จะทวนขึ้นทวนขึ้นเราก็เฝ้ามองอยู่ว่า เอ๊ะแกจะไปยังไง เพราะว่าแก จะต้องข้ามไปฝั่งตรงนู้นนะครับ ก็เฝ้าดูอยู่กับวิธีการของเขานั่นคือการอยู่กับธรรมชาตินะครับ แกดูแบบ ชินมากเลยนะครับ ไปแบบชิวๆเลยนะครับเนี่ยแกก็จะถ่อถ่อถ่อไปนะครับ เราก็ได้แต่ลุ้นให้กำลังใจดูว่า แกจะไปลักษณะไหนนะครับ นี่คือวิถีชาวบ้านที่คุ้นชินกับสภาพ สิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆตัวเขาเนาะ แต่ว่าช่วงหลากจริงๆน้ำนั่นเขาก็ คงระมัดระวังมากกว่านี้แหละนะครับ อันเนี้ยเขาก็จะถ่อไปถ่อแล้วก็มันก็จะปล่อยให้น้ำเนี่ย ไหลนะแรงเหวี่ยงเขาจะไหลวนวนแกให้แก ข้ามไปตรงฝั่งตรงนู้นนะครับ เราก็ลุ้นตามไปเนี่ยลุ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนั้นเลยนะครับ เผอิญว่าวันที่เรามานั้นก็มันจะบ่ายพอดีเนาะแสงตะวันก็จะประมาณนี้นิดนึงนะครับ อันนี้เรานำมาเสนอให้เห็นว่าการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันสองฝากฝั่งก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน สินค้าจากทางเรานั้นก็ส่วนหนึ่งนี่ครับสะพานที่เพิ่นสร้าง ตอนหน้าแล้งนะครับ ตอนไม่มีสะพานเพิ่นก็จะเดินข้ามกันแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้หน้าเทศกาลก็จะมาร่วมเล่นกันแบบนี้ครับผม